ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มีการประชุมกัน ทุกภาคส่วนนะคะ ก็มีการประกาศนะคะว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ โดยที่ไทยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะ รวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติด้วยค่ะ ก็อย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกสแกมเมอร์ต่างๆนะคะ call center ที่ก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกค่ะ อันนี้ก็ขอยกระดับในเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ จากข้อมูลของทาง UN นะคะ หรือว่าสหประชาชาติค่ะ ได้มีข้อมูลว่ากัมพูชานะคะ ถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลกค่ะ แล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาตินะคะ ซึ่งมีมูลค่ากว่า 600,000 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ทาง UN ก็ได้มีข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะคะว่า 40-60% ของ GDP ของกัมพูชาค่ะ มาจาก call center ค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะ ที่มีกันอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราก็ต้องพยายามจะ รักษาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยด้วยค่ะ ประเทศไทยนะคะ โดยหน่วยงานของความมั่นคงทุกหน่วยงานนะคะ กระทรวงดีกระทรวงมหาดไทย กระทรวงต่างประเทศค่ะ เร่งดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดน โดยจะกำหนดมาตรการดังนี้ค่ะ เรื่องของความด้านของความมั่นคงนะคะ จะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะ ทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง 7 จังหวัดนะคะ ก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะ เรายกเว้นให้นะคะ ในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีการซื้อ พวกจับจ่ายเรื่องอุปโภคของบริโภคที่จำเป็นณ ที่ตรงนั้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ห้ามให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เข้าไปเล่นการพนันในพื้นที่ชายแดนนะคะ รวมถึงการเข้มงวดโดยการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ไปยังเสียมราฐนะคะ เพื่อไปเล่นการพนันด้วยค่ะ ด้านของอาชญากรรมเทคโนโลยีค่ะ กระทรวงดีแล้วก็กระทรวงดีนะคะ โดยศูนย์ AOC จะดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของบัญชีม้า แล้วก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาตินะคะ อย่างเข้มงวด รวมถึงการระงับ การบริการอินเทอร์เน็ต แล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะ ที่ไปยังหน่วยงานทางการทหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด นอกจากนี้ค่ะต้องร่วมมือกับทางปปงนะคะ ในการสร้างมาตรการคว่ำบาตรผู้ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ ที่พบว่ามีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะ รวมถึงการยึดหรืออายัดทรัพย์ที่โยกย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะ เราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะ ต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ พิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิงไปยังกัมพูชาที่จะนำเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะ ด้านการพาณิชย์ค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะมีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ SME ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะโดยขอความร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะและภาคเอกชนในการช่วยรับซื้อสินค้าค่ะ ด้านการประสานความร่วมมือกับนานาชาติค่ะกระทรวงการต่างประเทศจะประสานกับประเทศต่างๆนะคะและก็องค์กรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะโดยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติร่วมในภูมิภาคค่ะโดยดิฉันนะคะก็มีการกำหนดให้ทุกภาคส่วนนะคะกำหนดไทม์ไลน์ค่ะทั้งแล้วก็ KPI นะคะในการดำเนินมาตรการอย่างชัดเจนนะคะโดยขอให้ภายใน3เดือนนี้นะคะสถิติการแจ้งความของคนไทยความเสียหายการยึดทรัพย์แล้วก็การดำเนินคดีเครือข่ายจะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะรัฐบาลก็ขอเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เรามีมาตรการในเรื่องตัดน้ำตัดไฟทางด้านของเมียนมามานะคะก็ทำให้ตัวเลขของการ ของ call center นี่นะคะเสียหายประมาณ 30,000 ล้านนะคะแต่ว่าอย่างเคสที่คนไทยนะคะโทรไปแจ้งในเรื่องของการเกิดการ แก๊ง call center เนี่ยนะคะก็เป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่า พวกที่ทำเรื่องอาชญากรรมต่างๆเนี่ยย้ายถิ่นฐานนะคะจากเมียนมาเข้าไปที่กัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ปราบปรามแล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนไทยจะถูกหลอก ในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอเรามีมาตรการแบบนี้ธุรกิจไทยที่ลงทุนอยู่ในกัมพูชากลัวจะถูกอะไรยังไง
จริงแล้วเนี่ยในธุรกิจของคนไทยเองที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย เราสนับสนุนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ทั้งเรื่องของการทูตหรืออย่างไรเนี่ยก็คือเต็มที่เราไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีในเรื่องของทางกัมพูชาเองประกาศในเรื่องของการ ไม่รับน้ำมันใช่ไหมคะเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของตรงชายแดนที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้ามันลุกลามมากขึ้นมีการที่ไม่รับน้ำมันมากยิ่งขึ้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวทางผู้นำของกัมพูชาเองเนี่ยจะต้องเป็นคนกำหนดราคาน้ำมันนะคะซึ่งถ้าไม่รับจากของไทยเนี่ยก็คงจะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าทางกัมพูชาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคอสที่ตกอยู่ที่ประชาชนกัมพูชาหรือว่าถ้ามีคนไทยที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยก็เรื่องนี้ก็จะมีผลกระทบนะคะก็ต้องบอกไว้ค่ะ
เรามีการสำรวจไหมคะธุรกิจอื่นๆที่คนไทยลงทุนในกัมพูชาแล้วอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเราได้สำรวจไหมคะว่ามีธุรกิ กิจอะไรบ้าง
ค่ะเราก็สำรวจหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่แจ้งมาในฐานข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วธุรกิจไทยที่ทำอยู่ในกัมพูชาจะเป็น ประเภทโรงแรมนะคะเป็นส่วนมากแล้วก็จริงๆก็จะอยู่ในตัวเมืองซึ่งตรงชายแดนเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะแล้วส่วนที่เป็นผลกระทบต่อคนไทยเองที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยในเรื่องเกษตรกรหรือ SME ต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยค่ะก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ช่วยในการซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนค่ะ
ในเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดนนะคะไทยกัมพูชาในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบบทบาทอะไรเพิ่มในส่วนของทหารหรือเปล่าคะที่ดูแล
ก็เรามีการมอบอำนาจนะคะในเรื่องของที่มีการประชุมสมช.ไปแล้ว สักพักแล้วนะคะสักอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะก็มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้างานตรงคนหน้างานเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทหารเนี่ยช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะ
จากตัวเลขอะฮะมีข้อมูลไหมฮะว่าคนไทยถูกหลอกไปทางถูกหลอกเงินไปจากพื้นที่ตรงนั้นเท่าไหร่อะ
ถูกหลอกคือหมายความว่าถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ค่ะหรือว่ายังไง
ถูกหลอกเงิน
ถูกหลอกเงินใช่ไหมคะจริง
ค่าเสียหาย
ค่ะก็อย่างที่บอกว่า พอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ย ตรงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาเสียหายใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณ 30,000 ล้านนะคะที่หลังจากที่เราปราบปรามเรื่องคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังมาแต่ว่าตัวเลขว่าเป็นใครกี่คนเนี่ยยังไม่มี ของไทยวันละ80 ล้านบาทที่ไม่โดนใช่ไหมคะที่โดน80 ล้านบาทตอนนี้แต่ว่าทั้งหมดรายได้ที่เขาเสียคือ 30,000 ล้าน ค่ะโอเค จะให้ทางมีใคร จะให้ทางผบ.ไหมหรือว่ายังไง ทางกลาโหมทางผบ.มีปะ ทางผบ.มีเพิ่มเติม เชิญเลยค่ะขอเชิญทางจเรตำรวจค่ะ ท่านเชิญเลยค่ะ
ผม ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้รับมอบหมายจากท่านผบ.สูงสุดครับเป็นผบ.สก88ที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจะมีหน่วยงานต่างๆนอกเหนือจากตำรวจแล้วก็มีทั้งทหารปกครองกสทช.และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับมาทำงานร่วมกันครับ ซึ่งนโยบาย ที่จะดำเนินการครับก็คือเรื่องที่สำคัญที่ท่านนายก ได้มอบหมายในที่ประชุมคือจะตั้งศูนย์เป็นวอลลุ่มขึ้นมานะครับในการประเมินสถานการณ์ทุกๆวันครับโดยจะประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่ผมกล่าวถึงนะครับรวมทั้ง หน่วยงานของประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมกันอยู่ในศูนย์แห่งนี้แล้วก็องค์กรนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น UNODC Interpol หรือ Asianapol นะครับเราก็จะเชิญเข้ามาตั้งเป็นศูนย์วอลลุ่มขึ้นมาเพื่อให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางนะครับในการช่วยเหลือปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศกัมพูชาซึ่งเราพบว่าในปัจจุบันประเทศกัมพูชาเป็นแหล่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มี ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถือว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับมีการเคลื่อนย้ายจากทางฝั่งเมียวดีประเทศพม่ามา ทางประเทศกัมพูชาครับ ครับอันนี้เป็นจุดหลักครับรวมทั้ง เราจะมีการดำเนินการสืบสวนขยายผลครับ จับกุม ออกหมายจับนะครับในกรณีบุคคลที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในกัมพูชา ที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องการให้ที่ตั้ง จุดที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทางด้านการเงินต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะมีการสืบสวนขยายผลขอศาลออกหมายจับต่อไปครับ
อย่างองค์กรต่างชาตินะคะที่มาร่วมมือในการแก้ปัญหานี้ ให้ความร่วมมือแล้วก็มีมาตรการเข้มข้นขนาดไหนที่จะกดดันกัมพูชาได้บ้างนะคะ
ครับสำหรับ UNODC ผมเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจของ UNODC อยู่แล้วครับในเรื่องของการปราบปรามการ call center และค้ามนุษย์ครับตรงนี้เรามีการประชุม มาอย่างต่อเนื่องครับ ก็เป็นในทิศทางที่ผมนำเรียนนะครับ ในเรื่องของการนำประเทศต่างๆเข้ามาร่วมกัน Interpol เราได้มีการพูดคุยครับ Interpol เป็นพวกเราเป็นสมาชิกกัมพูชาก็เป็นสมาชิกครับตรงนี้ทาง Interpol ก็จะมีกลไกในการขับเคลื่อนให้สมาชิกช่วยเหลือในการปฏิบัติการในการปราบปรามต่างๆส่วนเอเชียนโพลในปลายสัปดาห์เดือนสิ้นเดือนกรกฎาคมหน้าครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเอเชียนโพลในส่วนของตำรวจซึ่งจะมี10 ประเทศแล้วก็มี observer มาจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับในการเข้าร่วมประชุมซึ่งธีมหลักของสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ในงานเอเชียนโพลเราก็จะพูดถึงเรื่องของ การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นหลักครับโดยมีเป้าหมายครับเราต้องการให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันครับว่า คนที่ถูกหลอกในประเทศต่างๆเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถช่วยในการปราบปรามได้ง่ายครับ
อย่างอาเซียนล่ะคะในการยกระดับของอาเซียนในเรื่องของการปราบปรามเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้ก็จะเป็นธีมที่เราจะพูดในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับเป็นธีมหลักครับซึ่งตอนนี้36 ประเทศครับที่เราพบว่าเข้าไปทำงานอยู่ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกไปที่ฝั่งเมียวดีนะครับเราก็เชื่อว่าในฝั่งกัมพูชาก็ตัวเลขคงไม่ได้ต่ำกว่านี้มากครับ
อยากทราบของในซีกของทหารบ้างค่ะผบสสคะ ในเรื่องของบทบาทที่จะต้องดูแลในเรื่องปัญหา อาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการขยับหรือปรับบทบาทหรือว่ามีหน้าที่อะไรเพิ่มมากขึ้นจากเดิมไหมคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ ในเรื่องของทหารเรื่องแรกที่ได้รับคำสั่งวันนี้ก็คือดำเนินนโยบายเรื่อง Seal Safe Stop นะครับ คือจะต้องลาดตระเวนตามจุดช่องทางธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วว่าปัญหาตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับ ในปีหน้าการ ในเรื่องของการป้องกันประเทศนั้น จะต้องมีกำลังที่สอดคล้องกับปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้เรื่องแรกครับ เรื่องที่สองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอให้บูรณาการการทำงานตามแนวชายแดน ซึ่งทุกวันนี้กองกำลังป้องกันประเทศเนี่ยบูรณาการในหน่วยความมั่นคงก็คือทหารและก็ตำรวจตระเวนชายแดน แต่ส่วนที่เป็นของข้าราชการพลเรือนเนี่ยจะมีศูนย์สั่งการจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้บูรณาการ เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ต้องส่งฐานข้อมูลกันทุกวันในการแก้ปัญหาเรื่องแนวชายแดนครับ ส่วนที่ 3 ก็คือสนับสนุนแนวทางของท่านจเรตำรวจแห่งชาติครับในการพูดคุยในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็น RBC JBC หรือ GBC เพื่อช่วยกันปราบปรามอาชญากรรมที่เป็นปัญหาของโลกก็คืออาชญากรรมในเรื่องของทางเทคโนโลยีนะครับข้ามชาติครับ
มันมีบทบา อะไรที่เราต้องปรับ เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะในเรื่องนี้
ตอนนี้ก็แบบที่ผมเรียนข้อแรกเลยครับก็คือเราต้องหาให้ได้ว่าช่องทางธรรมชาติมันมีจุดไหนบ้างที่คนข้ามถ้าท่านสังเกตดูข่าวสองที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพบุรพาเนี่ยจับคนที่ข้ามตรงช่องทางธรรมชาติมากขึ้นบวกกับวางเครื่องกีดขวางกับเครื่องเฝ้าตรวจมากขึ้นนะก็จะมีข่าวทุกๆคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกจากประเทศไทยไปหรือหนีกลับมาครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างผู้บังคับใช้กฎหมายคือเจ้าที่ตำรวจกับเจ้าที่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนครับ ขอบคุณครับผม ถ้าถามต่อผลจะมา